Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เราก็มารีวิวต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย SD World Hero GF Gundam ASTRAEA Type B นะครับผมก็เป็น number ต่อจากตัวกัปตันควอนต้าตัวที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ถัดมานะ นี่หน้าตานะครับ ราคาเท่ากันเลย 490 บาทนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้าน XP เช่นเคย เดี๋ยวเรามาดูด้านในแผง ด้านในกล่องกันนะครับ นับกันมีทั้งหมด 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ถุง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ถุงแรกนะครับ มีทั้งหมด 3 แผงนะ เป็นแผงสีเขียวใส แผงสีเทา แล้วก็แผงสีขาวนะครับ ถัดมา มี 3 แผงเหมือนกัน เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำกับสีออกกลมๆหน่อย ไม่ได้ออกเป็นสีดำนะครับ ถุงสุดท้ายนะ มี 2 แผง 3 แผงเหมือนกันนะครับ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์อันใหญ่ใหญ่เบิ่มอีกแล้วนะครับ อันนี้จะมีสีทอง สีดำ น่าจะเป็นสีดำหมดเลย ก็มีทั้งหมด 9 แผงนะครับ ถือว่าไม่เยอะตามสไตล์ SD เนี่ยนี่มาดูคู่มือกัน นี่ก็ปีหนึ่งตัวที่จะมีลูกเล่นรวมร่างนะครับ นี่ อันนี้ก็รวมร่างได้นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปประกอบเจ้า ASTRAEA Type B ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่เท่อยู่นะ ดีไซน์สวยไปเราไปประกอบกันเลยดีกว่า โอเคครับ นี่จะเป็นทั้งหมดจากในกล่องแล้วนะ ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ SD World Hero GF Gundam ASTRAEA Type B นะครับ ก็เป็นตัวที่ 2 ของซีรีส์ GF นะครับ ก็ ต่อจากกัปตันคันต้าก็จะเป็น ASTRAEA Type B นะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะ มาคุยกันเรื่องสีและ detail ก่อนนะครับ ตัวกันพลาก็ยังเป็นโทนเดิมคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่าตัวนี้จะออกโทนขาวมากกว่าตัวที่แล้วนะครับ ถ้าให้เทียบกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบมาเทียบก่อนแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าตัวนี้หนักหลังครับ หนักหลังแบบหนักสุดๆอ่ะเนี่ยหงายหลังแล้วเนี่ย หนักหลังมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบอีกตัวหนึ่งมาเทียบ แป๊บหนึ่ง ชึบมาแล้ว อันนี้จะเป็นกัปตันควอนต้านะครับ ขนาดตัวจะดูเหมือนว่าตัวของ ตัว ASTRAEA เนี่ยจะดูเล็กกว่านิดนึงนะครับ ในส่วนของ part ตัวหลักๆ จะไปใหญ่ที่ backpack ด้านหลังนี่นะ ซึ่งก็ด้านหลังก็จะมีหัว อีกหัวหนึ่งสำหรับการทำรวมร่างมาด้วยนะครับ ซ่อนอยู่ด้านใน นะ ขอถอด backpack ออกก่อนละกัน เพื่อจะได้รีวิวตัวหุ่นง่ายๆนะครับ ขออนุญาตถอด ออกมาโอเค ตัว backpack มันก็จะมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมด้านล่างตรงนี้เอาไว้ตั้งนะครับขออนุญาตวางไว้ก่อน นี่คือตัวหุ่น นะครับ ถ้า เราไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย มันจะขยับค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะนะ หัวก็ขยับได้ประมาณนี้เลยนะครับ มันติดดีไซน์ตัวเองนะ มันก็เลยขยับได้น้อยนะ แขนก็ได้รอบนะครับ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ข้อต่อแขนตรงนี้ขยับไม่ได้เลยเป็นแข็งๆมา ก็คือขยับอีกทีคือข้อมือเลย นะครับ แกนกลางลำตัวก็หมุนได้ปกตินะครับ ซ้ายขวา ชึบ ตัวโล่เนี่ยจะหลุดง่ายนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรมากมาย มันจะเป็นแบบจิ้มลงไปเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอออกจากมือก่อน ที่มันหลุดง่ายเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบจิ้มลงไปเลยแบบนี้ ไม่ได้ล็อกอะไรมากมายนะครับ ตัวดาบก็เอาออกได้เลย ไม่มีอะไร แข็งๆเลย ตัวสติกเกอร์ก็ ติดยากพอสมควรนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ขาก็ แข็งๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จุดขยับมันจะไม่ได้มีเยอะนะสำหรับลายนี้ ส่วนของ backpack นะครับ ก็ขยับค่อนข้างเยอะนะ ผมสันนิษฐานไปเลยว่าอันนี้น่าจะเป็นหน้าอกหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ก็ถามว่าใส่แล้วยืนได้ไหม ใส่แล้วมันยืนได้แหละ แต่ว่าต้องจัด balance ดีๆหน่อย โอ้ยหัวหลุด เขาหลุด ขออนุญาตใส่เขาแป๊บ แต่ถามว่าถ้าผมพูดตรงๆนะผมชอบ ดีไซน์ของตัวนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันดูแปลกตาดี ใส่ยากซะด้วยโอเคได้ละ ชอบดีไซน์ของตัวนี้มากที่สุดเพราะดูแปลกตาดีนะครับ มันจะดูแตกต่างจากอีก2ตัวอีก2ตัวเรามองว่ายังไงมันก็เป็น ASTRAEA Type F กับ Quanta ไงแต่ตัวนี้ผมมองว่ามันไม่เคยเห็น ตัว ASTRAEA ที่มันมีแพ็ค ด้านหลังแบบนี้นะครับพอประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเอา ตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ยลงมาค้ำนะครับ ค้ำให้มันยืนได้นั่นแหละปึ๊บปึ๊บ นี่มันก็จะยืนได้อย่างนี้นะ แล้วมันก็ดูแบบบึกบึนหน่อยนะครับประมาณนี้นะสำหรับรีวิวมันรีวิวได้น้อยอ่ะเพราะว่า หนึ่งเลยคือ มันขยับได้น้อยด้วยนะครับแล้วก็ลูกเล่นหลักๆมันคือการรวมร่างถ้าเราประกอบไม่ครบ3ตัวเราก็จะไม่รู้ลูกเล่นของมันนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันในช่วงถัดไปนะครับ โอเคครับก็ไปถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนนั่นเองก็บอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับว่าการสรุปแล้วก็การให้คะแนนเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคเรามาพูดกันต่อนะครับก็ พูดตรงๆว่าคลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่าตัวหุ่นมันก็ขยับได้น้อยนะครับค่อนข้างได้น้อยเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ยังไงก็ต้องประกอบให้ครบ3ตัวก่อนเราถึงจะพูดถึงลูกเล่นกันได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับเพราะว่าถ้าตัวมันเดี่ยวๆเนี่ยทำอะไรค่อนข้างจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนเฉยๆนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่รู้จะจัด action ยังไงนะครับมันค่อนข้างจะแข็งแล้วก็จัดยากกว่ากัปตันควอนต้าอีก เพราะว่ากัปตันควอนต้าอย่างน้อยเรายังรู้สึกว่าเรายังขยับเล่นได้บ้างในบางจุดนะครับ แต่ว่าตัวของ ไอ ASTRAEA Type B ตัวนี้มันค่อนข้างจะขยับลำบากเพราะว่าด้วยความที่backpack ด้านหลังหนักนะครับแล้วก็เวลาขยับเนี่ย มันจะทำให้เอนไปด้านหลังคือ พูดตรงมันหนักหลังนั่นเองนะครับแล้วก็จุดขยับมันค่อนข้าง fix นะในส่วนของสติกเกอร์นะครับก็ลายเดิมตามเดิมเพราะว่าสติกเกอร์ค่อนข้างจะ เยอะนะฮะไม่น้อยเพราะว่าตามลายนี้สติกเกอร์เยอะอยู่แล้ว ถัดมาก็ จุดขยับน้อยนะครับน้อยเลยตัวเนี้ย แต่สิ่งที่ผมชอบคือดีไซน์มันสวยนะครับผมชอบกว่ากัปตันคอนต้าแต่เรื่องจุดขยับนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครหวังว่าจะขยับเล่นเยอะๆตัวนี้ผ่านนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อลายนี้ตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าคุณจะซื้อลายนี้แยกมีตัวเดียวที่ผมจะแนะนำคือกัปตันคอนต้าเท่านั้นนะครับตัวเนี้ยซื้อไปมันตั้งได้แค่ตั้งแหมะอย่างเงี้ยเลยทำอะไรแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ถัดมาเรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคา 490 เอาตรงมันก็ใหญ่อลังการดีแต่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ก็ คือผมอย่างที่บอกผมไม่เชียร์ให้ซื้อตัวเดียวยังไงก็ต้องซื้อ3ตัวนะครับ คลิปนี้มันจะสั้นเพราะผมคิดว่าคลิปถัดไปก็น่าจะสั้น เพราะผมจะทำคลิปรวมร่างเป็นคลิปแยกนะครับจะทำเป็นรีวิวเป็นตัวๆไป คลิปนี้พูดตรงไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ action มันก็ยังยากเลยนะ ประมาณนี้ถ้าให้คะแนนตัวนี้ผมจะให้ไปน้อยสุดเลยให้ไป6คะแนนนะครับ ให้คะแนนความสวยของดีไซน์แต่ว่าเรื่องจุดขยับไม่มีแทบจะขยับอะไรไม่ได้ต้องบอกงี้ดีกว่า เลยกลายเป็นว่า มันเป็นตัวที่น่าเสียดายนะครับ แต่ก็ราคาประมาณนี้ถึงจะให้เลือกถึงจะบอกว่าต้องซื้อหลามตัวมารวมร่างก็เถิดแต่ผมก็มองว่าควรจะขยับให้ได้มากกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันขยับนั่นนี่ติดขยับนั่นนี่ติดเป็นแบบนั้นไปเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คลิปถัดไปก็คงเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะมีคลิปรวมร่างแยกอีกคลิปหนึ่งไปเลยเดี๋ยวคุยกันเรื่องลูกเล่นรวมร่างล้วนๆในคลิปนั้นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันรวมร่างแล้วดีผมจะให้คะแนนรวมร่างของมันดีก็คือ เป็นคะแนนพลา3ตัวรวมกันนะครับเพราะว่า ถ้าให้ผมพูดแบบตัวต่อตัวถัดตัวเป็นตัวตัวไปเนี่ยมันค่อนข้างจะ มันจะได้คะแนนน้อยเพราะว่ามันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากแล้วก็เรื่องของราคาด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็โมเดลพวกนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้าน XP Hobby Store ใครสนใจสินค้าก็แวะเข้าไปชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.